วัสดีครับทุกคนวันนี้มาดึกอีกแล้วนะครับ เป็นรอบส่งของวันพุธที่ ยี่สิบห้า นะฮะมิถุนายนนะครับ ปี หกแปด นะครับเหมือนเดิม อันนี้เป็นเมล็ดเนี่ยครับพรุ่งนี้ จะเป็น เก้าสิบหก ชั่วโมง อันนี้น้ำผมเย็นนะครับ อัตราการงอกก็อยู่ประมาณนี้นะครับผมพรุ่งนี้ เก้าสิบหก ก็เต็มนี่พอดี ก็จะได้ประมาณของผมได้หนึ่งต่อเก้านะนะครับ ตรงไปตรงมาได้หนึ่งต่อเก้านะครับ น้ำอยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศานะครับ ไปดูเบื้องต้นเนี่ยเมล็ดใช้ได้แน่นอนนะครับ เห็นไหมฮะหัวไม่ดำ ลำต้นไม่แตกกลางตอนเทออกมาล้างเนี่ยก็เน่าน้อยนะครับ ทีนี้ไปดูเลยเนี่ยตอนจับเนี่ยผมจะรู้เลยว่ามันจะ แน่นๆนะครับโอเค เบื้องต้นควักขึ้นมาเห็นไหมฮะ ไม่มีเน่าเลย นะครับ อย่างเงี้ย ผ่านนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูตรงกลางนะครับ เห็นไหมแน่นมากนะครับ อ่าเนี่ยแย่สุดจะเจออย่างนี้นะครับที่เจอ มีไม่เยอะนะครับ ของผมเนี่ยมีไม่เยอะแบบนี้คือคัดออกแป๊บเดียวหมดนะครับ แล้วก็ไปดูตรงล่างกระบะกันนะครับผมจะควักล่างๆให้ อันนี้ล่างกระบะแล้ว อ่าทุกท่านดูนี่ เห็นไหมครับ เป็นจุดที่ร้อนที่สุดในกระบะ เห็นไหมครับไม่มีเน่าเลย จะมีต้นไปเปื่อยแบบเมื่อกี้นะครับ ถ้าจะเจอ อันนี้ไม่มีเลยเนี่ยใช้งานได้นะครับ ทั้งกระบะใช้งานได้นะครับหนึ่งกระบะยี่สิบกิโลประมาณสิบเก้ากิโลนะครับล้างแป๊บเดียวนะฮะ ก็ใครมองหาเมล็ดที่ใช้งานได้นะครับ ก็ลองตัวนี้ดูครับทุกคนสนใจติดต่อเข้ามาได้ครับ ขอให้ทุกคนร่ำรวยครับขอบคุณครับ